สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ อีกเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะไปเก็บผักนะครับผม มาทำกับข้าวกินยามเช้าเหมือนเดิมนะครับ เก็บผักในสวนนะครับ ของหน้าบ้านนะครับ แล้วก็หลังบ้าน โอเคครับผม บรรยากาศดีๆ ยามเช้าครับ ตอนนี้ลมกำลังโชยเลยฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันดีกว่าครับผม ไปกันเลย ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงต้นกะเพรานะครับผม หรือป่ากะเพราของเรานะฮะ ก็จะเก็บกะเพราไปนะครับ โอ้ มีแตนด้วย เก็บกะเพราก่อนนะครับผม เก็บได้เรื่อยครับ กะเพราที่บ้าน ขึ้นบ่อยๆ นู่นก็ต้นกะเพราครับ โอเคครับผม กะเพราผมก็ได้ที่แล้ว พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บอย่างอื่นกันต่อดีกว่านะครับ มาครับ เดินมา ไปด้วยกันครับผม สวัสดียามเช้าๆ นะครับ อันนี้ก็ต้นกะเพราเหมือนเดิมนะครับ กะเพราสวนของในสวนหน้าบ้านนะครับผม ส่วนนี้ก็ต้นหม่อนครับ นี่ก็ต้นหม่อนนะฮะ เนี่ยลูกหม่อน ชิมซะหน่อย เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเลยครับ นี่ฮะ ลูกหม่อนสวยๆ เลยครับ เต็มเลย ลูกหม่อนนะครับนี่ โอเคครับ ไปเก็บผักกันดีกว่า อย่างอื่นกันดีกว่าครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงต้นใบชะพลูนะครับ ผมก็จะเก็บใบชะพลูไปกินกับเมนูยามเช้าของเราสักหน่อยวันนี้ครับ เด็ดยอดอ่อนๆ ใบอ่อนๆ นะครับ นี่ นี่ครับ โอเคครับ ใบชะพลูเราก็ได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บพริกกันดีกว่าครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ถึงต้นพริกนะครับ ถึงต้นดีปลีนะครับ ผมจะก็มาจะเก็บดีปลีด้วยนะครับ ไปตำใส่ผัดกะเพรากบครับ นี่ฮะ ดีปลีรสชาติเผ็ดร้อนนะครับผม อุ๊ย ร่วง ร่วงก็เก็บนะครับ โอเคครับผม ดีปลีก็เอาประมาณนี้พอนะครับผม ไปใส่ผัดกะเพรากบซะหน่อยยามเช้านะครับผม อันนี้ก็ต้น ชะอมครับผม ชะอมก็ขึ้นยอดอีกแล้วนะฮะ แต่ไม่ค่อยได้เก็บไป เก็บไม่ทันนะครับผม โอเคครับ ไปเก็บพริกกันดีกว่าครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงสวนพริกนะครับผม หลังบ้านนะครับผม ก็จะเก็บพริกไปตำสักหน่อยนะครับ ตำทำผัดนะครับ กบใส่หน่อไม้นะครับผม วันนี้ก็จะมีดีปลีไปด้วยนะครับผม ดูพริกก่อน มีพริกเม็ดแดงกับเม็ดเขียวๆ นะครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับผม สวัสดีผู้ติดตามทุกท่าน แล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆ แดดออกยามเช้าครับ บรรยากาศดีมากนะครับผม ก็จะมาเก็บวัตถุดิบในสวนของหลังบ้านนะครับผม แล้วก็หน้าบ้าน พริก ใบชะพลูมั่งนะครับ ถั่วพูมั่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นพริกที่สวนนะครับ ไม่ได้ซื้อได้หาครับ โอเคครับผม พริกผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับ ไปทำกับข้าวกินยามเช้านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงต้นถั่วพูนะครับ จะเก็บถั่วพูไปกินสักหน่อยนะครับ สักสามสี่ลูกนะครับ โอ้โห พอเลย ตรงนี้พอเลยนี่ นี่ก็หนึ่งลูก สองลูก สามสี่ลูกนะฮะ โอเค พอแล้วครับผม ไปครับ เราไปทำกับข้าวกันดีกว่า กับข้าวยามเช้าครับ วันนี้ผัดกะเพรากบนะครับผม ใส่หน่อไม้ดองนะครับ ผัดกะเพรากบใส่หน่อไม้ดองครับผม โอเค ไปกันเลยครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นกบที่เราสับแล้วนะครับผม รวมถึงผักที่เราไปเก็บมานะครับผม วันนี้จะมาทำผัดกบใส่หน่อไม้ดองยามเช้านะครับผม ส่วนในถุงนี้นะฮะ ก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะครับผม โอเค เรามาทำผัดกบนะครับ ใส่หน่อไม้ดองกันดีกว่าครับผม เมนูยามเช้าของเราวันนี้ครับผม โอเค ไปทำกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็โขลกพริกนะครับผม พริกกับดีปลีนะครับผม เพื่อจะทำการผัดกบใส่หน่อไม้ดองนะครับผม โอเคครับผม โขลกพริกก่อนครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่พริกแกงไปแล้วนะครับผม ที่เราโขลกไว้แล้วก็ที่ไปเก็บมาในสวนนะครับผม พริกเรานะครับ วันนี้ก็จะมาทำผัดกบใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม โอเคครับ เราก็จะใส่เนื้อกบสับนะครับผม เนื้อกบสับใส่ไปแล้วนะครับ คลุกเคล้าก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันครับผม แล้วก็ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ครับผม เรามาปรุงรสกันดีกว่าครับ ตอนนี้ใส่ซอสฝาเหลืองไปครับ ซอสฝาเหลืองไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสนะครับ ผงปรุงรสสักหน่อยนะครับผม วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีพริกนะครับ กระเทียม แล้วก็ดีปลีผัดเข้าไปครับ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะครับ โอเค กลิ่นหอมออกมาแล้วครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวตอนท้ายก็จะใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ใส่หน่อไม้ส้มก่อนเลยตอนนี้ ตอนท้ายก็คือจะเป็นกะเพรานะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ วันนี้ผัดหน่อไม้ใส่กบนะครับผม ยามเช้าๆ กินข้าวเช้าครับ วัตถุดิบบางส่วนเราก็เก็บมาในสวนครับ บางส่วนเราไม่มีเราก็ซื้อครับผม แต่ก่อนที่บ้านก็เลี้ยงกบด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยง โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ อีกเช่นเคยนะครับผม กับผมช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมครับ ยามเช้าๆ ก็เก็บผักในสวนนะครับผม มาทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็ไปเก็บผักมาด้วยครับ มะละกอในสวนด้วย เมนูของเราวันนี้ก็คือนี่ฮะ ผัดกบใส่หน่อไม้ครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพรานะครับผม ส่วนนี้ก็ตำเส้นนะครับ ตำซั่วนะครับผม อันนี้ก็ผักถั่วพูนะครับผม ใบชะพลู แล้วก็ผักต่างๆ ที่เก็บมาจากทุ่งนะครับผม โอเคครับ มากินข้าวกันดีกว่าครับ ใส่ก่อนเลยเบื้องต้น อื้อหือ ยอด บรรยากาศก็ดีฮะ ลมโชยๆ อื้อหือ เริ่มเผ็ดแล้วฮะ ถั่วพูสดๆ จากสวนฮะ รสจัดจ้านดีจัง ใส่ดีปลีไปด้วยฮะ จี๊ดจ๊าด เผ็ดได้ใจเลยอะ มะเขือสักหน่อยนะ อร่อยฮะ ผักก็สดๆ จากสวน โอ้ เผ็ด เผ็ดร้อนเลยอะ ขึ้นสักหน่อย เผ็ด ลมก็แรง อากาศก็เย็น ลมแรงครับ ผัดกบนี่เผ็ดร้อนจังเลยครับ ตับ ตับ ตับกบ อร่อยครับผม ผัดกะเพรากบเผ็ดร้อน เผ็ด โอ้โห ยิ่งกินยิ่งอร่อย ยิ่งกินยิ่งเผ็ด โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ เผ็ดมากเลยวันนี้ โอเคครับ